จะมีโครงการไหนที่ให้ drop off มาเยอะขนาดนี้ แล้วก็พื้นที่เปิดโล่งได้เยอะขนาดนี้นะครับ เกริ่นมาอย่างนี้ก็เริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าโครงการแล้วก็ห้องที่จะมานำเสนอเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 8 แล้วนะครับ พอขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 8 เนี่ยห้องที่เราจะดูวันนี้มันจะเป็นห้องมุมอีกแล้ว layout ของเขาเนี่ย เขาจะจัดวางไว้อยู่ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นรูปแบบท้ายแบบ 2 ห้องนอน ซึ่งจะมีทางหนีไฟเนี่ยคอยกั้นไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าห้องนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วฟังก์ชันเนี่ยออกมาจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ระหว่างทางที่เราเดินเข้าห้องเนี่ยเราก็จะมาเจอตัวของทางหนีไฟตรงนี้ก่อนเพื่อกั้น1ชั้นนะครับ ก่อนที่จะไปเจอห้องที่เราจะไปดูมันเลยทำให้ห้องเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ไม่ได้ใช้กำแพงร่วมกับห้องอื่นนะครับ เราก็จะมีช่องแสงเนี่ยจากทางซ้ายมือแบบนี้เหมือนกัน ระหว่างทางที่เดินมาเนี่ย ก็จะไม่รู้สึกมืดหรือว่ารู้สึกอึดอัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวห้องกันเลยครับ และพอเน็ตเข้ามาอยู่ภายในตัวห้องนี้นะครับ ห้องเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำที่มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากถึง 75.2 ตารางเมตรเลยนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอบรรยากาศที่รู้สึกโปร่งโล่ง เพราะว่ามันจะมาเจอตัวของห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยที่เขาใช้อ่ะมันจะออกเป็นโทนสีขาวเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ แต่ว่าให้ความรู้สึกหรูหรา พอมันบวกกับพื้นถึงฝ้าระดับ 2.7 เมตรแบบนี้ครับ เข้ามามันจะรู้สึกว่าโปร่งแล้วก็สบายๆแบบนี้เลย ระยะดูทีวี แล้วก็ระยะพื้นที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้ครับ มันจะมีความลึกถึง 4 เมตร มันสามารถทำให้แบบจัดวางโต๊ะที่วางทีวีครับที่มีความลึกขนาดประมาณ 35 เซนแบบเนี้ยได้แบบสบายๆ แล้วก็ติดตั้ง shelf แล้วก็ตู้ built-in แบบนี้ครับ ลงไปมันก็จะลงตัว ส่วนในทางตรงข้าม พอพื้นที่ที่มันมีขนาดลึกแล้วก็กว้างแบบนี้ครับ มันทำให้จัดวางพื้นที่โซฟาแบบ L shape หรือว่า oversize เป็นแบบหนังแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะได้กว้างกว่านี้นะครับ มันสามารถทำเป็น 4 ตอนก็ได้ ในฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถจัดวางโซฟาแบบ L shape แล้ววัสดุเนี่ยที่ใช้เป็นหนังเนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับ มันจะทำให้รู้สึกสบายขึ้น ก่อนที่เราจะไปดูตัวของครัวนะครับ เนทอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อน เนทว่าห้องเนี่ยมันจะมีไฮไลท์ที่เชื่อมกับห้องนั่งเล่นก็คือ พอมันเป็นห้องมุม มันจะได้วิว2วิวนะครับ มันจะเชื่อมกันครับ ระหว่างห้องนั่งเล่น แล้วก็ตัวไฮไลท์ พอมันเป็นห้องมุมตรงเนี้ยครับ มันจะได้BayWindow ซึ่งข้างหน้าของเน็ตเนี่ยมันจะไปทางทิศเหนือ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ มันจะมีไฮไลท์เนี่ยครับ ระเบียงตรงเนี้ยที่เขาให้มาครับ มันจะมีขนาดอยู่ประมาณสัก4ตารางเมตรเลย มันสามารถจัดวางโต๊ะตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวเก้าอี้ 2 ตัวเนี่ยออกมานั่งเล่นตรงนี้ได้ ข้างบนเนี่ยมันก็จะมีตัวของหลังคานะครับ ยื่นออกมาเพื่อป้องกันกันฝนนะครับ ไม่ให้แบบฝนมันสาดเข้าของตัวห้อง แต่ว่าถ้าสังเกตตรงเนี้ยครับ ตัวระเบียงเนี่ยมันจะมีระดับต่ำลงกว่าตัวของห้องนะครับ โดยปกติเพื่อจะให้ฝนเนี่ยไม่เทสาดเข้าตัวของห้อง ถ้าจากมุมเนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลย มันจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าของปุณณวิถีนะครับ แทบจะติดกับรถไฟฟ้าแบบ0เมตรแบบนี้เลย เดี๋ยวเน้นลอง insert ภาพไว้ให้นะครับว่าทำไมเรียกว่า0เมตร เพราะว่าทางเดินขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่หน้าโครงการเลย เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆของตัวห้องกันครับ ส่วนต่อมาของตัวห้องนะครับ เราก็เจอพื้นที่ที่สามารถแบบจัดวางโต๊ะทานข้าว แล้วก็ที่นั่งได้ประมาณสัก 4-5 ที่นั่งแบบนี้เลย แล้วมันก็จะเชื่อมกับตัวของห้องครัว ปัจจุบันตรงเนี้ยครับ Land and House แล้วก็โครงการ The Room เนี่ยให้มาแบบครัวปิดนะครับ เพราะว่าอยากจะได้บรรยากาศที่แบบยกบ้านมาอยู่ในคอนโดมิเนียมจริงๆนะครับ แต่ว่าถามว่าคนที่ทำครัวจริงจังอ่ะจะชอบครัวแบบปิดแบบนี้มาก เพราะมันสามารถระบายอากาศออกไปจากด้านนอกตรงนั้นได้นะครับ จะมีพื้นที่ระเบียงให้ แล้วก็สามารถระบายอากาศออกไปได้ นอกเหนือจากฮูดดูดควันตรงนี้แล้ว แต่มันจะมีอีกไอเดียหนึ่งครับ เราสามารถแบบเอาตัวกระจกตัวเนี้ยออก แล้วมันทำให้เป็นแบบพื้นที่ครัวเปิดได้ ถ้าใครอยากจะได้บ้านหรือว่าคอนโดที่มันรู้สึกมีความ modern ขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเหมือน island แล้วก็จัดเตรียมอาหารได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ปรุงอาหารแบบ pantry นะครับ The Room เนี่ยจะให้ตัวของชุดนะครับ เครื่องครัวเนี่ยจะเป็นของ Modern Form ทั้งหมดเลย คุณภาพดีนะ เพราะว่าตัวของบาน Soft Close เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ดี แล้วก็เตาใช้ของ Smeg มี hood ดูดควันเรียบร้อยครับ ซิงก์ก็ค่อนข้างแบบเป็นทรงลึก สี่เหลี่ยมทรงลึกนะครับ ช่องวางตู้เย็นจริงๆเนี่ยสามารถจัดวางให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับส่วนซักล้าง แล้วก็ที่วางแอร์ได้ประมาณสัก3คอมเพรสเซอร์แบบนั้นเลย ส่วนทางด้านซ้ายตรงเนี้ยก็จะมี built-in นะครับไมโครเวฟแล้วก็ oven มาให้เรียบร้อย แล้วเขาก็มีกิมมิคเล็กๆนะครับ ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นพื้นที่ยื่นออกมาเพื่อแบบใส่อุปกรณ์เล็กๆต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นถาดสามารถเก็บอุปกรณ์เล็กๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบเขียงพลาสติกตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนระยะความลึกตรงเนี้ยจะอยู่ประมาณสัก1ฟุตครึ่งนะครับ สามารถแบบทำเป็นแบบครัว island แบบที่เน็ตบอกก็ได้ ส่วนทางตรงกันข้ามกันเนี่ย มันก็จะเจอส่วนของห้องน้ำที่รับแขก แต่ห้องน้ำรับแขกตรงเนี้ยเขาจะให้พื้นที่ที่แบบสามารถอาบน้ำได้ด้วย แล้วก็ติดตั้ง rain shower ไว้ให้นะครับ ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโถชักโครกของ American Standard ให้มาด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยห้องน้ำเขาก็จะไม่ลืมที่จะเล่นระดับลงไปนะครับ เผื่อในกรณีที่ทำความสะอาดห้องน้ำมันก็จะทำให้ไม่ซึมมาสู่ตัวของห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนห้องน้ำนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ต้อนรับแขก แต่ว่าเราจะมีอีกห้องน้ำหนึ่งที่อยู่ในห้อง master พอเข้ามาสู่ในตัวห้อง master แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนโทนด้วย partition นะครับกั้นเป็นอีกห้องหนึ่งแบบ proper เลย แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้แบบ engineering wood แบบหนานะครับโทนออกสีแบบไม้จริงๆ พอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สามารถจัดวางเตียง king size แบบนี้ได้นะครับ ให้ฟูกมาแล้ว แล้วก็กระจกหน้าบานตรงนี้ให้มาแบบเต็มๆหันทางทิศเหนือ มันเลยทำให้ดึงแสงธรรมชาติเนี่ยเข้าสู่ตัวของห้องนอนนี้ได้เลย อันนี้ลองวางเตียงให้ดูนะครับว่าพอวางเตียงลงไปแล้วเนี่ยมันยังมีพื้นที่ที่สามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้อีก 2 อันแบบสบายๆเลยครับ พอเป็นห้อง master เนี่ย ก็จะต้องมีห้องน้ำที่อยู่ในตัวห้องนอนนะครับ อุปกรณ์ก็จะให้มาแบบครบครัน แล้วก็มี rain shower นะครับ ฟังก์ชันการยืนอาบแบบครบถ้วนเลย สังเกตแบบนี้ครับ การให้ rain shower มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ได้แบบนี้ทุกคอนโดนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าความสูงพื้นถึงฝ้าของโครงการเนี่ยครับ เขาทำไว้ค่อนข้างสูง มันเลยสามารถ set up แล้วก็ติดตั้งตัวของ rain shower แบบนี้ได้ครับ ส่วนตัวของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาจะให้ความกว้างมาระดับนี้เลยนะครับ เป็น 2 บาน แล้วก็หน้าบานเนี่ยเป็นกระจกที่สามารถแบบเวลาแต่งตัวก็สามารถมองกระจก แล้วก็เขาใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็หน้าบานเนี่ยเป็นกระจก สามารถดูเวลาเราแต่งตัวไปด้วยได้ครับว่าชุดนั้น match กันไหม ส่วนพื้นที่ที่อยู่ด้านในตรงเนี้ยเขาก็จะ built-in มานะครับ มันก็จะเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกแบบเครื่องจิวเวลรี่แบบนี้ก็สามารถทำได้เลย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องที่เสียบกางเกงแบบนี้สะดวกสบายนะครับ built-in มาให้ตั้งแต่พื้นไปถึงฝ้าเลย ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่2ละ ห้องนอนที่ 2 ตรงนี้ครับมันจะหันไปทางทิศตะวันตก ห้องนี้เนี่ยบรรยากาศมันจะรู้สึกอบอุ่นมากนะครับ แต่งออกมาในโทนแบบค่อนข้างน่ารักนะครับ ถ้าเห็นแบบเนี้ยมันสามารถทำฟังก์ชันได้ 2 ฟังก์ชันหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องของลูกก็ได้นะครับ วางเตียง 3.5 ถึง 4 ฟุตแบบสั่งตัดแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นแบบเตียงที่สามารถพับเก็บได้ เหมาะสำหรับคนที่มีแขกมาพักบ้างนะครับ แบบครั้งคราว ส่วนตรงกันข้ามเนี่ยก็ทำเป็นแบบห้องทำงานก็ได้ หรือว่าโต๊ะทำงานตรงนี้ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ พอทำงานมันจะได้เห็นวิวแบบ 270 องศาได้เลยนะครับ เพราะว่าพอเป็นห้องมุมเนี่ยมันจะได้วิวเปิดโล่งแบบนี้ครับ ส่วนทางซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็จะมีบานกระทุ้งเปิดรับลมได้ เราก็จะเห็นวิวส่วนกลางของ The Room แบบเนี้ยครับ โครงการนี้เนี่ยจะให้พื้นที่ส่วนกลางมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเนทพาไปดูส่วนกลางที่จัดวางไว้อยู่ชั้น 4 กันเลยครับว่าหน้าตาส่วนกลางที่เนี่ยมันจะน่าใช้ยังไงนะครับ เนี่ยแหละครับชั้น 4 Facility ของ The Room ส่วนที่เอาไว้เป็น Locker Room แล้วมันก็จะเชื่อมกับห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือแบบเนี้ยครับ แต่ว่า Land and House ถือว่าเป็น developer ต้นๆเลยนะครับ ที่แบบไม่ได้แบบเอาพื้นที่ที่เอาไว้ขายเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นในการทำโครงการ แต่ว่าเน้นพื้นที่ใช้สอยประโยชน์สูงสุดของลูกบ้านเนี่ยแล้วให้บรรยากาศของโครงการเนี่ยมันทำออกมาดูดีนะครับ ดูขนาดพื้นที่ใช้สอยของห้องอ่านหนังสือของเขาครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยครับบรรยากาศมันก็จะรู้สึกว่าสามารถมาทำงานได้จริงๆนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือได้จริง ๆ มันก็จะเชื่อมกับตัวของ terrace ตรงนี้ เราอาจจะเอาเสื่อโยคะเนี่ยมาเล่นโยคะตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นกึ่งกึ่ง indoor แล้วก็ outdoor ก็ได้นะครับ และที่เชื่อมกับห้องอ่านหนังสือตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ playground นะครับ สนามเด็กเล่น เขาก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็มีพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยค่อนข้างเยอะ ส่วนทางขวามือเนี่ยตรงเนี้ยก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟมันก็จะเป็นแบบ sunken ที่ เป็นพื้นที่นั่งเล่นลึกลงไปนะครับ แล้วก็สามารถชมบ่อปลาคาร์ฟ มีการเคลื่อนไหว แล้วก็ลมพัดผ่านได้ค่อนข้างดีเลย บรรยากาศของโครงการเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดขายหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้โครงการเนี่ยมันน่าอยู่ ส่วนของตัวฟิตเนสก็จะเป็นพื้นที่ มี 2 ส่วน จะเป็นพื้นที่สามารถเอาไว้แบบเป็น jogging track นะครับ cardio ออกกำลังกายแบบ เพิ่มกำลังทางหัวใจได้นะครับ แล้วก็weight training เดี๋ยวเน็ต insert ภาพไว้ให้ครับ ส่วนสระว่ายน้ำก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของโครงการนี้ครับ The Room สุขุมวิท 62 เดี๋ยวตามเน็ตไปสรุปกันเลยครับว่าโครงการเนี้ยแล้วก็ห้องที่เน็ตมานำเสนอเนี่ยมีจุดเด่นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังที่เน็ตพาดูห้องแล้วก็โครงการ The Room 62 ห้องที่เน็ตมานำเสนอเนี่ยจะเป็นในรูปแบบ 2 ห้องนอน 75.2 ตารางเมตรนะครับ อยู่ในโครงการที่อยู่แบบใจกลางเมือง หรือว่าสุขุมวิท 62 เลยนะครับ ถามว่าห้องเนี่ยแล้วก็โครงการเนี่ย มันมีข้อเด่นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นเรื่องของทำเลที่บอกได้เต็มปากว่าโครงการเนี่ยอยู่แบบติดรถไฟฟ้าปุณณวิถีเนี่ยเพียง0 เมตรนะครับ ซึ่งจะหาโครงการที่ติดกับรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็อยู่บนถนนเมนสุขุมวิทเนี่ยเป็น high-rise แบบเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมีจำกัด ข้อที่2เนี่ยมันจะลิงก์มาจากข้อแรกคือ พอมันหายากเนี่ยแต่ราคาเนี่ยมันถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดในตัวโครงการนะครับ ขายเพียงตารางเมตรละแสนต้นๆนะครับหรือว่า 150,000 บาทเท่านั้นเอง มันเลยทำให้ห้องเนี่ยมันยิ่งน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็สามารถจับจองได้ง่าย ขอสินเชื่อได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนข้อที่ 3 จะเป็นจุดเด่นของห้องตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องมุมที่ไม่ได้ใช้กำแพงแชร์กับห้องอื่นๆนะครับ โดยที่จะมีตัวของทางหนีไฟเนี่ยมากั้นทำให้ห้องเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆ เพราะว่ามีแค่ 1 ห้องต่อ 1 ชั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะเข้าชมห้องนี้โดยเฉพาะนะครับ หรือว่าให้เน็ตพาดูโครงการนี้สามารถติดต่อเน็ตได้เลยที่ QR code ที่เน็ตแปะไว้ให้ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 098 453 390 ครับ วันนี้ Nett REMAX กินเวลาไปก่อน สวัสดีครับ